วัดนี่ก็เป็นหมุดหมายปลายทางของศิลปินนักร้องที่ใจบุญนะครับ คุณต่ายอรทัย คุณเต๋าภูสินทร์ นี่ก็เป็นตัวแทนของศิลปินนะครับ ที่มามีส่วนในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ ท่านที่ไม่มีลูกชาย ไม่มีหลานชาย วันนี้มาเป็นเจ้าภาพก็เหมือนกับว่าได้บวชลูกบวชหลานนะครับ ตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงยุคนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการสืบทอดพระศาสนาโดยให้กุลบุตร ลูกชายหลานชายได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการสืบทอดพระศาสนา เราไม่รู้นะครับว่าแต่ละท่านนั้นมีบุญญาธิการมามากน้อยเพียงใดไม่แน่นะครับ หนึ่งในจำนวน 73 รูปนี้อาจจะเป็นเจ้าอาวาส เป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เป็นพระสงฆ์รูปสำคัญในการดูแลพระพุทธศาสนาในยุคต่อไป ผ้าไตรขึ้นอธิษฐานก่อนนะครับ องค์ประกอบไปด้วย บัดนี้พร้อมแล้วเชิญผู้บวชทั้ง 73 คน กราบหนึ่งครั้งเบื้องหน้าท่านเจ้าภาพ ขอบพระคุณ หนึ่ง สอง สาม สาธุ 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 ครับ โยมแม่ต่ายอรทัย โยมพ่อเต๋าภูสินทร์นะ วันนี้เป็นเหมือนโยมพ่อโยมแม่เลย มาเป็นเจ้าภาพบวชให้ ชื่นอกชื่นใจครับ
เป็นแม่ เป็นแม่ อู้ สาธุ สาธุ แบบอิ่มบุญ อิ่มบุญ
กันนะคะ
ယဝ်ႉၵေႃႈ တၵႃႇႁဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းၵေႃႈ တေလႆႈဢဝ်ၵုသူဝ်ႇၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ ၼိုင်ႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ ၶေႃၼွမ်းလွင်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သင်ဝႃႈမၼ်းမီးတီႈယုပ်ႈယွပ်ႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ၶေႃၼွမ်းဝႆႉၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးၼႆ ၸဝ်ႈသၢင်ႇႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းၶဝ်တူၺ်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈႁဝ်းၶဝ်ပၢႆပၼ်ဝႆႉဢိတ်းၼိုင်ႈ။
โยมแล้วกันนะวะ ไอ้มายืมผมอะ เอาออกให้หมด มันเป็นซองทุนอะ เอาใส่ให้หมดเลย มันเป็นซองทุนหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาเอาไปแบ่งให้ดีวะ เดี๋ยวเขาแบ่งให้